สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกแนวทางหนึ่งของรัฐบาลงวดประจำวันที่ 30 ธันวา 63 กันนะครับ อันนี้จะเป็นแนวทางของ แอดนุ้ยแอดนุ้ยก็จะเด่น 5 6นะฮะวิ่งบน 5 6 นะครับ วิ่งบน เด่นตัวเด่นก็คือ 5 5 นะครับ 5 เด่นที่สุดเจาะ 5 4 5 6 แล้วก็ 6 4 นะครับ 3 หางนี้จะเป็นเจาะเน้นๆเลยนะครับ แล้วก็ 3 ตัว 3 ตัวจะอยู่ที่ 6 5 4 หรือรูดบน 5 6 รูดบนนะครับ ล่างเด่น 1 เจาะ 18 16 19 แล้วก็กัน 69 ไว้หางเลยนะครับ ถ้าใครชื่นชอบก็ลองพิจารณาดูนะครับ ครับก็สรุปกันอีกทีนะครับของแอดนุ้ยจะเด่น 5 6 บนนะครับ วิ่งฟัน 5 เจาะ 5 4 5 6 6 4 แล้วก็ล่างเด่น 1 เจาะ 18 16 19 กัน 69 นะครับ ก็ถ้าชอบก็ลองพิจารณาดูและฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ